เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตนักเตะระดับตำนานที่เพิ่งจะอำลาสโมสรของเราไปแบบสดๆร้อนๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างทางโรเบโต ฟเมโนดาวยิงทีมชาติบราซิลกันก่อนเลย เมื่อเขาตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรจากสัญญาที่หมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วทำให้เจ้าตัวสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว โรเจอร์วิทมันเอเย่นส่วนตัวของนักเตะได้มาเปิดเผยการตัดสินใจของเฟอร์เมโนตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วแต่เจ้าตัวก็ชะลอการตัดสินใจเลือกสโมสรใหม่ของเขาเพื่อเป็นการให้เกียรติกับสโมสรลิเวอร์พูลของเรา จนกระทั่งถึงตอนที่เขาหมดสัญญาไปในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนท้ายที่สุดเฟอร์เมโนก็ไปเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของสโมสรอัลอาลีในประเทศซาอุดิอาระเบียหลังจากซาอุโปรลีกกำลังกลายมาเป็นจุดหมายปลายทางใหม่ของบรรดาแข้งชื่อดังทั้งหลายเมื่อพวกเขาพยายามจะดึงดูดซุปเปอร์สตาร์มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพรีเมียร์ลีกเข้าไปยกระดับลีกของพวกเขา ทั้งนี้ฟอร์เมโนก็ได้ลงประเดิมสนามให้กับต้นสังกัดใหม่ของเขาเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการในการพบกับทางอัลฮาเซม และเขาก็ได้เปิดตัวเหมือนฝันอย่างแท้จริงเมื่อเหมายิงคนเดียวสามประตูกลายมาเป็นแฮตทริกฮีโร่ในเกมที่ทางอัลอารีคว้าชัยชนะไปได้อย่างงดงามสามประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมที่สุดของลีกเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ฟอร์เมโนยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่ของพวกเขาและเจ้าตัวก็ประกาศศักดาให้แฟนบอลได้เห็นถึงความสามารถของเขาตั้งแต่การลงสนามเกมแรก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องแผนการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง เรื่องนี้ได้กลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากลิเวอร์พูลสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางไบรตันในเรื่องค่าตัวของมอยเซสไกเซโดมิดฟิลด์ทีมชาติเอกวาดอร์ได้สำเร็จที่สนนราคาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็จะกลายมาเป็นค่าตัวสถิติสูงสุดของเกาะอังกฤษอีกด้วย แต่เหตุการณ์ก็ได้เกิดการพลิกผันไปในช่วงเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เมื่อตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้แจ้งกลับไปยังสโมสรของเราว่าเขาต้องการจะย้ายไปอยู่กับทางเชลซีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นโดยให้เหตุผลประกอบว่าเขาสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางสิงห์บลูเอาไว้ล่วงหน้าแล้วตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคม นั่นทำให้ดีลนี้ยังคงคาราคาซังกันอยู่ เพราะทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองก็ไม่ยอมถอนข้อเสนอที่ตกลงกับทางไบรตันเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและเป็นการเอาชนะข้อเสนอของทางเชลซีในช่วงเวลานั้น โดยจนถึงตอนนี้ทางเชลซีก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามาเหมือนกันแม้จะมีกระแสข่าวลือหนาหูว่าพวกเขาเตรียมเกทับข้อเสนอของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง แต่ทางไบรตันก็ยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาทำให้สถานการณ์ของทั้งสองฝ่ายก็ยังยันกันอยู่ว่าหวยจะไปออกในทิศทางใดกันสำหรับการย้ายทีมของนักเตะดังกล่าว ล่าสุดตามการเปิดเผยของไซมอนสโตนนักข่าวคนดังของ บี บี ซี สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษก็ออกมาเปิดเผยอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจว่าในตอนนี้ทางบิลลี่โฮแกน ซี อี โอ คนดังของทางลิเวอร์พูลได้กระโดดลงมาดูแลดีลนี้ด้วยตัวของเขาเอง นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นคนเดินหน้าการยื่นข้อเสนอช็อกโลกให้กับทางไบรตันในการขอซื้อตัวทางไกเซโดดังกล่าวมาตั้งแต่ต้นอีกด้วย นี่ถือเป็นการดำเนินการที่แปลกพอสมควรเพราะโดยปกติแล้วทาง ซี อี โอ ของลิเวอร์พูลมักจะไม่ค่อยลงมาล้วงลูกการทำงานของผู้อำนวยการกีฬาที่มีหน้าที่โดยตรงในการดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะโดยเฉพาะ ในตอนนี้มันก็เป็นหน้าที่ของทางยอร์กชมัตเคอร์ที่เพิ่งจะเข้ามาดำรงตำแหน่งแบบสดๆร้อนๆในช่วงซัมเมอร์นี้แทนที่ทางจูเลียนวอร์ดที่ตัดสินใจอำลาตำแหน่งดังกล่าวไปเมื่อช่วงสิ้นสุดฤดูกาล อย่างไรก็ตามการลงมาเดินหน้าดีลนี้ด้วยตัวเองของทางโฮแกนย่อมสะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังของลิเวอร์พูลในการไล่ล่าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้เป็นอย่างดี ขณะที่มันมีกระแสข่าวออกมามากมายถึงความพยายามของเชลซีในการเซ็นสัญญากับมอยเซสไกเซโด มันเป็นที่เข้าใจกันว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลมีบิลลี่โฮแกนลงมาทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆเพื่อหวังจะปิดดีลนี้ให้ได้สโตนกล่าว ไบรตันมีตัวเลขที่พวกเขาต้องการสำหรับการขายไกเซโดในครั้งนี้อยู่ในใจของพวกเขาอยู่แล้วนะ นี่คือนักเตะที่พวกเขาเชื่อมั่นว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในโลกต่อไปในอนาคตได้และการเข้ามาดำเนินการของทางโฮแกนก็ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถตกลงเงื่อนไขค่าตัวกับพวกเขาได้ในขั้นแรก ไหนๆก็พูดถึงการไล่ล่าตัวทางมอยเซสไกเซโดของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของดีลนี้ที่ส่อแววสัญญาณไปในทิศทางแปลกๆกันบ้าง แรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าเชลซีน่าจะสามารถปิดดีลคว้าตัวเขาลงได้โดยเร็ว หลังจากตัวของนักเตะเองก็ดูจะมีใจ และเอเย่นส่วนตัวของเขาก็ยังคอยปั่นกระแสเกมอยู่ทางด้านหลังอีกด้วย ทว่าสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือจนถึงตอนนี้ทำไมพวกเขาถึงยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาเสียที แถมล่าสุดพวกเขาก็ถูกทางพรีเมียร์ลีกสั่งสอบเรื่องการกระทำความผิดทางกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินสมทบตามเข้ามาอีกด้วย แม้ว่าเรื่องนั้นมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับดีลนี้ เพราะเป็นผลจากการกระทำในอดีตที่ผ่านมา ย้อนกลับไปตั้งแต่ในยุคของทางโรมันอับราโมวิช ก่อนที่ทางทรอตโบลี่จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร ทว่ามันก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้เลยว่าการใช้เงินของโบรลี่นั้นรุนแรงและมากกว่าสมัยของทางอับราโมวิชหลายเท่าตัวนะในช่วงเวลาปีกว่าๆที่ผ่านมา ดังนั้นการจะทุ่มเงินเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์กับนักเตะเพียงแค่คนเดียวในช่วงซัมเมอร์นี้เพิ่มเติมอีก ย่อมจะส่งผลกระทบต่อสิ่งที่พวกเขาอาจจะต้องเผชิญตามมาในอนาคตข้างหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย ล่าสุดตามการเปิดเผยของนิวโจนส์นักข่าวสายลิเวอร์พูลคนดังของทางโกก็ออกมายืนยันถึงความยากลำบากดังกล่าวข้างต้นที่ยอดทีมจากกรุงลอนดอนกำลังเผชิญอยู่ มันมีความรู้สึกว่าเชลซีกำลังประสบปัญหาในการหาข้อเสนอที่เหมาะสมสำหรับมอยเซสไกเซโดนะ โจนส์กล่าว นั่นทำให้สถานการณ์ในตอนนี้มันยังมีเพียงลิเวอร์พูลเท่านั้นที่ตกลงค่าตัวกับสโมสรของนักเตะได้แล้ว ขณะเดียวกันทางพอล จอยส์อีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวสายลิเวอร์พูลของ The Times ก็ออกมาให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกัน และส่วนหนึ่งที่ทำให้เชลซีกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก็เป็นเพราะการที่ลิเวอร์พูลยังไม่ยอมถอนข้อเสนอออกไปทำให้พวกเขาไม่สามารถกดค่าตัวของไกเซโดให้ต่ำลงมากว่านั้นได้เลย เข้าใจว่ามอยเซสไกเซโดอยากจะย้ายไปอยู่กับเชลซีนะ จอยส์ระบุ นั่นทำให้เชลซีเองก็หวังว่าดีลนี้จะแกว่งมาเข้าทางพวกเขา แต่ลิเวอร์พูลเองกลับไม่ยอมถอนตัวออกไปเหมือนกัน พวกเขาเชื่อว่าเชลซีต้องมีปัญหาในการทำข้อตกลงกับไบรตัน นั่นคือเหตุผลที่ลิเวอร์พูลยังไม่ยอมถอนตัว ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกัน เมื่อลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ดื้อแพ่งว่าจะต้องเอาทางมอยเซสไกเซโดให้ได้เพียงแค่คนเดียว เมื่อทาง Liverpool ดอท คอม สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ตีข่าวออกมาเลยว่าในตอนนี้สโมสรได้วางตัวอีกหนึ่งเป้าหมายสำรองเพื่อกรณีที่พลาดได้ตัวทางไกเซโดเอาไว้แล้ว นั่นก็คือในรายของทางชิคดูคูเร่มิดฟิลด์ตัวเก่งของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่มีค่าตัวน้อยกว่าเขาอย่างมีนัยสำคัญและเคยเป็นอดีตเป้าหมายเก่าของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย หากเรามาดูตัวเลขในเชิงสถิติจะพบว่าในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมามันมีนักเตะที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วเข้าสกัดบอลได้มากกว่าดูคูเร่เพียงแค่สองคนเท่านั้นก็คือในรายของเดคานไรซ์จากทางเวสต์แฮมที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองครั้งโดยเขาได้ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลแล้วส่วนอีกคนก็คือไกเซโดของไบรตันที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกครั้งโดยการย้ายทีมของเขายังลูกผีลูกคนอยู่ ส่วนดูคูเร่ไม่ได้ขี้เหร่กว่ากันเท่าไหร่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามครั้งแถมเขายังมีดีกรีเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทางคริสตัลพาเลซทั้งๆที่เพิ่งจะย้ายมาจากลองส์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ข้อมูลดังกล่าวข้างต้นของ Liverpool ดอท คอม ยังไปตรงกับรายงานข่าวของเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวของ Liverpool Echo ที่ระบุตรงกันว่านี่คือตัวเลือกรองหากเราพลาดได้ตัวทางไกเซโดดังกล่าวโดยค่าตัวของเขาตามการรายงานข่าวจาก The Athletic ก็ได้ระบุว่าพาเลสได้ตั้งเอาไว้ที่ตัวเลข เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งก็คาดว่าน่าจะสามารถเจรจาต่อรองกันลงมาได้อีก แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ